หกโมงวันนี้นะครับคู่หลักๆก็ผ่านไปเป็นที่เรียบร้อยทั้งสี่คู่แล้วนะครับวันนี้ในศึกมวยดีวิถีไทยครับที่เวทีมวยจิตรเมืองนนท์โยคาบ็อกซิ่งสเตเดียมนะครับเริ่มคู่แรกเที่ยงสิบห้านาทีทางช่อง พี พี ที วี นะครับวันนี้ผมก็มีมวยรักมวยชอบมาฝากกันรวมไปถึงสายต่ำสายย่อด้วยวันนี้รับประกันความมันได้เลยว่าวันนี้ทุกคู่จะไม่มีม้วนเดียวแน่นอนเปิดหัวด้วยน้องเบียร์สอศิรินทาเจอกับแสงตะวันลูกเขาขวางนะครับคู่นี้หนึ่งร้อยสิบปอนด์น้องเบียร์มาขาดจุดสามแสงตะวันมาลดจุดหนึ่งนะครับคู่นี้เนี่ย สอบถามแสงตะวันมาหลังจากได้ดูคลิปสัมภาษณ์ชกมาแปดไฟท์ซ้อมอยู่ลูกเขาขวางคู่ปล้ำคู่ซ้อมไม่มีปล้ำกับเทรนเนอร์อย่างเดียวน้องเบียร์มวยจากประเทศลาว นักกีฬาทีมชาตินักกีฬาสากลสมัครเล่นนักกีฬาคิกบ็อกซิ่ง กระดูกนี่ชกมาเกือบร้อยทุกๆอย่างไม่ว่าจะเป็นในระดับทีมชาติในระดับมวยไทยโอ้โหถือว่ากระดูกแข็งแน่นอนน้องเบียร์แจ็คกี้ยิมวันนี้น้องเบียร์มีโอกาสเข้าก่อนซื้อขายออกตัวรีบเข้ารีบแต่งตัวเลยนะสายต่ำสายย่อคู่แรกมีโอกาสไม่ครบยกร้อยเปอร์เซ็นต์ผมให้ไม่ครบยกร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเลทเปิดขึ้นมานี่ต้องรีบกดรีบแทงคู่ที่สองมาเฟืองเกียรติทรงฤทธิ์นะครับมาลดจุดสามแดนพิฆาตศิษย์ซ้อเอนะครับมาลดจุดสองน้ำหนักผ่านสบายทั้งคู่มาเฟืองอยู่เกียรติทรงฤทธิ์ทีมงานเตะขาต่อยหมัดนะการทำมวยแข็งแรงส่วนแดนพิฆาตก็ไม่ใช่ซ้อเอที่ไหนซ้อเอจิตเมืองนนท์นั่นเองบรรยากาศหน้าเสือวันนี้ต้องบอกว่าดีกว่าแน่ๆแต่มาเฟืองต้นๆผมว่าเขาไม่น่าจะมาพูดมาคุยน่าจะมาเตะขาต่อยหมัดเอาลูกหนักขู่แน่ๆแต่ผมมองว่าถ้าเกิดต้นๆกดเจ้าแดนพิฆาตไม่ลงผมว่าไปปลายเหนื่อยส่วนตัวคู่นี้ผมชอบแดนพิฆาตมองว่าน่าลองน่าลุ้นน่าเชียร์ไปปลาย แล้วเขาบอกว่าเขาไม่เคยโดนเตะขาน็อกไม่เคยโดนต่อยท้องน็อกวันนี้ผมมองว่าถ้ากันหมัดกันศอกกันคางได้ได้ลุ้นยาวๆ คู่สามขุนพลเอกเมืองนนท์นะครับเปิดโอกาสให้ทางด้านอัศวเทพสิทธิ์มนนิดแก้มือกันในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ปอนด์ขุนพลชนะมาเฉือนชิงดำแบบสุดมันเลยนะครับผมวันนี้ก็มาเจอกันอีกหนึ่งครั้งนะครับผมก็เป็นทางด้านขุนพลที่ยังดูลอยกว่านิดเดียวแต่พอมายืนใกล้ๆกันก็ดูไซส์ไม่ห่างกันนะครับอัศวเทพฝีมือดีไฟนี้ก็ยังมาปั้มมาซ้อมอยู่จิตเมืองนนท์เหมือนเดิมนะส่วนตัวคู่นี้เนี่ยผมมองว่าน่าลุ้นอัศวเทพไม่น่าม้วนเดียวเคยแพ้มาแต่แพ้มาเบียดเบียดวันนี้ใช้บรรยากาศหน้าเสือให้เป็นประโยชน์นะครับหน้าลองไว้ออกตัวคู่นี้ไม่มีม้วนเดียวแน่นอนแล้วก็คู่เอกภูมิใจไทยประกรณ์พรสุรินทร์นะครับเจอกับพอพิทักษ์ซูจีบะหมี่เกี๊ยวคู่นี้ต่อน้ำหนักกันสองปอนด์นะครับภูมิใจไทยหนึ่งร้อยยี่สิบสามทางด้านพอพิทักษ์หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเมื่อเช้าภูมิใจไทยมาขาดจุดห้านะครับเท่ากับว่าวันนี้ภูมิใจไทยต่อน้ำหนักสองปอนด์ครึ่งส่วนทางด้านพรพิทักษ์วันนี้มาหนึ่งร้อยยี่สิบห้าพอดีเพราะว่าผมเห็นกระตาเลยชั่งตั้งแต่เช้าเลยนะครับก็คู่นี้ส่วนตัวผมว่า ทุกสำนักหลายสำนักให้ภูมิใจไทยแน่ๆแต่ส่วนตัวผมผมมองว่าวันนี้ถ้าเกิดพรพิทักษ์ไม่โดนลูกหนักสักอย่างเล่นฝีมือไม่บวกไม่แลกเอาสมองมวยเข้าสู้มองว่าทางมวยฝีมือพรพิทักษ์น่าจะดีกว่าฝีมือจัดจ้านกว่าจะแพ้ก็แพ้ลูกหนักภูมิใจไทยเท่านั้นแต่ผมว่าน่าลองทางด้านพรพิทักษ์ไว้ซื้อขายออกตัวไม่น่าม้วนเดียวถ้าต้นๆนับน็อกให้เขากินไปแต่ถ้าเกิดยืดถึงปลายๆมีโอกาสพลิกชนะได้พรพิทักษ์ฝากไว้สี่ตัววันนี้ครับน้องเบียร์แดนพิฆาตอัศวเทพพรพิทักษ์มันแน่นอนศึกมวยดีวิถีไทยวันนี้ที่เวทีมวยจิตรเมืองนนท์หยกขาวบ็อกซิ่งสเตเดียมอยากลุ้นมวยเชียร์มวยสมัครมาได้ แอท ที ไอ จี อี อาร์ เก้าเก้าเก้า รับประกันการเงิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผมรวมไปถึงพักยกของผม แอท เอ็ม ไอ เค อี เก้าเก้า การันตีการเงินเช่นเดียวกันสวัสดีครับ